Mr. Taro Channel สวัสดีครับ สวัสดีคนวันอังคารนะครับ วันอังคารสีประจำตัวสีอะไรนะ สีชมพูแหมสีหวานแหววเชียร์ ถ้าเป็นผู้หญิงใส่ก็ดูน่ารักนะครับ ถ้าเป็นผู้ชายใส่สีชมพูเนี่ย ก็ดูน่าเอ็นดูนะ สีชมพูนะฮะ ครับผมก็ ยินดีต้อนรับอีกครั้งนะครับ เข้าสู่ช่องของเรานะครับ กับช่วงของ การดูดวงรายสัปดาห์นะครับ พบกันได้ทุกสัปดาห์เลยนะครับ ทุกวันอาทิตย์แบบนี้นะครับ เราจะอัปโหลดคลิปนะครับ ให้ทุกๆคนได้เข้ามาดูเข้ามาชมกันนะครับ ก็เน้นอีกทีนะครับ วันนี้สำหรับคนที่เกิดวันอังคารนะครับผม โอเคครับ ตอนนี้นะครับสำหรับชาววันอังคารหลายๆท่านนะครับ ที่กำลัง รับชมอยู่นะครับ ที่ channel ของเราเองนะครับ ตอนนี้ผมขอให้ตั้งจิตอธิษฐานนิดนึงนะครับ เพื่อ รับฟังคำทำนายและ ความชัดเจนนะครับ เอาละครับ ผมให้เวลาสัก 30 วินาทีนะครับ แล้วก็อย่าลืมเลยนะครับว่า คลิปนี้เราทำมาเพื่อ เน้นดูเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับ ก็คือดูแบบเพื่อความสนุกสนานอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็เป็นแนะนำเป็นไกด์ไลน์นะครับ อันไหนไม่ดีเราก็ รับฟังแล้วก็ เอาไว้เป็นข้อควรระวังเราก็แล้วกันนะครับ ส่วนอันไหนที่ดีนะครับ ก็อย่าพึงประมาทแล้วก็ทำอยู่เฉยๆไม่ทำอะไรเลยอะไรแบบนี้นะครับ ก็เอาเป็นว่า รับฟังไว้เป็นแนวทางแล้วกันนะครับ เอาละครับผม เดี๋ยวผมจะเริ่มอ่านไพ่นะครับ โดยไพ่ที่ผมจะอ่านเนี่ยก็จะมีทั้งหมด4เรื่องด้วยกันนะครับ ก็คือเรื่องของการงาน การเงินนะครับ เรื่องอุปสรรคความรักและก็สถานะ ของเราเองเนี่ยนะครับ ตอนนี้นะครับ โดย มีผลการดูดวงนะครับ ระหว่างวันที่ 28 จนถึง 6 มีนาคมนะครับ 1 อาทิตย์พอดี 7 วันนะครับผม โอเคครับ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มอ่านดวงกันเลยนะครับ โอ้ใบแรกนะครับ เป็น ราชินีพระจันทร์นะครับ ใบ2เป็น The Partner เลยนะครับ เป็นไพ่ไม้เท้า2นะครับ ใบที่3นะครับ เป็นรูปเหรียญนะครับ เป็นรูปผู้หญิงถือเหรียญ โอ้ ดูดีทีเดียวนะครับ เอาใบนี้ เลือกกลางๆบ้างนะครับ ใบที่4นะครับ เป็นเบอร์10รูปดาบเลยนะครับ และใบสุดท้ายนะครับ เป็นเบอร์10รูปถ้วย โอ้ คนวันอังคารเป็นยังไงหนอโอเคเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ช่วงนี้นะครับ สำหรับทุกๆท่านเลยนะครับตอนนี้อารมณ์ของคุณเนี่ยนะครับคนที่เกิดวันอังคารเนี่ยเขาเรียกว่าค่อนข้างที่จะลึกลับสับสนพอสมควรนะครับในช่วงนี้แล้วก็มีอารมณ์ที่แบบ ไม่แน่นอนไม่ชัดเจนนะครับแต่ข้อดีของคุณช่วงนี้คุณเองมีความสนใจหลายๆอย่างนะครับอยากทำหลายอย่างในเวลาเดียวกันนะครับอยากทำนู่นนี่นั่นไปหมดนะครับ แล้วก็ข้อดีของคุณเนี่ย คุณมีความคิดสร้างสรรค์แล้วก็มีความเป็นจิตรกรนะครับ ชอบทำอะไรที่แบบ create ชอบสร้างสรรค์ชอบทำอะไรที่มันเกี่ยวกับเรื่องของ ให้ความบันเทิงกับผู้อื่นอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็เป็นสิ่งที่ดีนะครับผม เรื่องของการเงินในช่วงนี้นะครับเขาบอกว่าการเงินของคุณเนี่ย ช่วงนี้อยู่ในเกณฑ์ที่เขาเรียกว่ากลางๆนะครับไม่ดีแล้วก็ไม่ได้แย่ไปกว่านี้นะครับ ให้เวลาผ่านพ้นในช่วงนี้ไปก่อนนะครับคุณเองมีโอกาสที่จะได้สร้างเงินเป็นกอบเป็นกำนะครับเพียงแต่ว่าช่วงนี้ เรื่องของการเงินเนี่ยก็อาจจะแบบ อัตคัดไปแต่ก็ไม่ได้ว่าทำให้คุณกระทบสักทีเดียวนะครับ ต่อมาเลยนะครับในเรื่องของการทำงานนะครับหรือเรื่องของกิจการต่างๆนะครับ เรื่องของการงานเนี่ยผมแนะนำว่า ถ้าอยากได้ไอเดียดีๆเก๋ๆนะครับ นอกจากที่คุณมีความเป็นศิลปินแล้วนะครับในช่วงนี้นะครับให้คุณ ปรึกษาเพื่อนๆด้วยนะครับให้ปรึกษาผู้ใหญ่ปรึกษาพ่อแม่พี่น้องด้วยก็ได้นะครับเกี่ยวกับเรื่องของงานที่คุณจะทำออกมานะครับเพื่อให้ผลงานออกมาดูดีนะครับแล้วก็เป็นที่ยอมรับกับตัวคุณเองแล้วก็คนรอบข้างด้วยนะครับ ส่วนเรื่องของอุปสรรคช่วงนี้เขาเรียกว่าแน่นอนแหละครับการงานมาพร้อมกับอุปสรรค ช่วงนี้กดดันมากโอ้โหเหมือนมีความรู้สึกว่า อะไรอะไรก็ชั้นอะไรอย่างเงี้ยอะไรอะไรกับผม โดนอยู่คนเดียวนะครับเหมือนคนโดนแทงอยู่ข้างหลังนะครับทำนู่นทำนี่ก็ ไม่ค่อยเข้าตากรรมการเท่าไหร่นะครับก้ำกลืนฝืนทนไปก่อนนะครับเพื่อให้ผ่านพ้นช่วงวีคนี้ไปได้นั่นเองนะครับผมโดยจะมีผลตั้งแต่วันที่3เนี่ยชัดเจนเลยงานกำลังพีคเลยนะครับคุณจะมีความกดดันมากเลยในช่วงนั้นนะครับวันที่4 5 6เนี่ยก็เริ่มเบาๆลงไปละ นะครับ เช่นกันนะครับ ในเรื่องของความรักนะครับความรักคุณยังมีเต็มเปี่ยมเสมอให้กับคนที่คุณรัก แต่ ยังไงก็แล้วแต่นะครับ องค์ประกอบภาพรวมๆทั้งหมดแล้วเนี่ยของคนที่เกิดวันอังคารในวีคนี้นะครับ ภาพรวมเลย ผมให้อยู่ในเกณฑ์อยู่ที่ประมาณ 60% นะครับภาพรวมๆก็คือยังไม่ถึงกับ 100% หรอก แต่ก็จะผ่านพ้นในช่วงนี้ไปได้แน่ๆนะครับไม่ต้องห่วงยังไงก็ไหนๆก็อดทนมานานแล้วก็อดทนอีกสักวีคจะเป็นอะไรไปใช่ไหมครับ ยังไงก็อย่าลืม กดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามนะครับกด Subscribe ให้เราด้วยนะครับ แล้วก็เจอกันใหม่นะครับ ในคลิปหน้านะครับพบกันอีกนะครับในวีคต่อไปนะครับวันนี้ยังไงผมก็ ขอจบคำทำนายแต่เพียงเท่านี้นะครับแล้วเจอกันใหม่ในวีคหน้าครับผมสวัสดีครับ